สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำงานเต็มวันค่ะ เข้าสวนแปลงนี้นะคะ ทุเรียนอายุ สาม ปีค่ะทุกคนตัดหญ้าค่ะวันนี้ ตัดหญ้านะคะ แล้วก็แหวกโคนทุเรียนค่ะ เพื่อที่เราจะกำจัดนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ทุกคนที่แบบทำให้เกิดโรคในทุเรียนได้นะคะ ทำให้โคนทุเรียนเขาโปร่งนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดี ระบายอากาศได้ดีนะคะ ทุกคน เศษหญ้าเศษกิ่งไม้อะไรนะคะ ในสวนของมี่นะคะ ก็จะพยายามเก็บออกจากโคนทุเรียนของเราค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เขามีหญ้ารกปิดนะคะ ก็จะมีพวกมด พวกแมลง พวกอะไรก็แล้วแต่เข้าไปทำรังหรือว่าอาจจะนำพาเชื้อโรคเชื้อราอะไรแบบหมักหมมได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือกิ่งทุเรียนค่ะ เราตัดแต่งกิ่งไม่ทันนะคะ ก็เลยมีกิ่งที่เขาแบบสลัดไปเองนะคะ ทุกคนเขาก็จะแห้งแล้วก็หลุดไปค่ะทุกคน ดังนั้นก็ทำทีละงานนะคะ เนื่องจากเราทำไม่ทันจริงๆค่ะ นี่นะคะคือตัวอย่าง อันนี้ใครรู้ไหมว่าตัวอะไร น่าจะกระสุนพระอินทร์นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็มีอีกเยอะแยะมากมาย นี่เราจะสังเกตนะคะ ดูจากต้นนี้ชัดๆเลยค่ะ เฮ้ยมีอะไรไปดูที่โคนนะคะ คือรังมดนะคะทุกคน รังมดคือแบบน่าจะลงไปลึกมากอ่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราแหวกๆนะคะ ซึ่งมดที่ทุกคนเห็นนะ คือมดที่มันแบบคันมากเลยนะคะทุกคน กัดเจ็บมากด้วย ก็ถ้าเราพ่นยาใบทุเรียนนะคะ เราก็จะต้องพ่นยาลงไปที่ต้น แล้วก็ลงไปที่โคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะกำจัดแมลงต่างๆเหล่านี้นะคะทุกคน น่ารักไหม กระดึบกระดึบนะคะ ตัดหญ้าก็จะเจอความแบบตะมุตะมิของสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ที่เราไม่ชอบเลยจริงๆนะคะ ก็คือมดค่ะทุกคน มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มดแดงไฟค่ะทุกคน อือหือ คือไม่รู้ลงไปลึกขนาดไหนนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่แน่ว่าต้นทุเรียนของเราที่ปลูกมา สองสาม ปีนะคะ อาจจะตายได้ค่ะทุกคน อืม หลังจากนั้นก็มานั่งพักนิดหน่อยค่ะ ชมวิวกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เบ็ดเสร็จ สามสิบ ไร่นะคะ เราตัดหญ้ากันไปนะคะ สี่เครื่องนะคะ ใช้คนทั้งหมด สี่ คนค่ะ ใช้เวลา สอง วันนะคะ ซึ่งเราตัดเฉพาะรอบโคนนะคะทุกคน ส่วนตามร่องแถวนะคะ เราก็ใช้รถตัดหญ้าตัดค่ะ ก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดกำลังคนด้วยนะคะ